สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปเรียนรู้กับหนังสือวิธีอ่านคนให้ทะลุถึงใจครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยอ่านคนออกผ่านการกระทำนะครับ แล้วก็ท่าทางของพวกเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณเจอราร์ดไอนิวเรนเบิร์กนะครับโดยเนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ครับแล้วก็ความรู้สึกผ่านทางกริยาท่าทางจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับและวิธีรับมือที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจคนมากยิ่งขึ้นนะครับลำดับแรกนะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีอ่านคนจากกริยาท่าทางการแสดงออกครับเพื่อให้รู้ในใจเขาว่าคิดอย่างไรกันครับทุกท่านเคยได้ยินสำนวนที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งหรือเปล่าครับซึ่งความหมายของมันก็คือการที่คุณเนี่ยนะครับรู้จักทั้งตัวเองแล้วก็อีกฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะสถานการณ์ใดนะครับก็ไม่มีทางเสียท่าต่ออีกฝ่ายได้นะครับและสามารถหาวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ครับแต่ปัญหาเนี่ยก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าในใจของอีกฝ่ายเนี่ยคิดอะไรอยู่ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็ได้บอกวิธีการไว้นะครับว่าคือคุณเนี่ยสามารถเรียนรู้กริยาท่าทางได้จากเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ครับคุณซิกมันฟรอยด์นะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าคนที่ขาดสติเนี่ยอาจจะตอบโต้โดยไม่ยั้งคิดครับการมีปฏิกิริยาออกมาโดยไม่รู้ตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นการตอบโต้โดยใช้ความจริงที่ไม่ได้ตรวจสอบนะครับเพราะถ้าคนเราคิดถึงกริยาท่าทางที่ไม่เป็นมิตรโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเขาก็จะมีปฏิกิริยาที่ก้าวร้าวออกมาโดยปราศจากสติครับดังนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่คุณจะมีกิริยาตอบกลับเนี่ยคุณจึงควรยั้งคิดซะก่อนนะครับถ้าคุณหยุดและอ่านท่าทางอย่างมีสตินะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทบทวนท่าทางนั้นเนี่ยซึ่งมันจะเป็นการช่วยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับคุณต้องพิจารณาท่าทางต่างๆอย่างใช้ความคิดครับจึงจะทำให้เข้าใจความหมายนั้นได้อย่างถูกต้องครับซึ่งหากคุณอ่านกริยาท่าทางต่างๆโดยรวมแล้วนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความคิดแล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจของอีกฝ่ายมากขึ้นนะครับการที่คุณจะเข้าใจความหมายของกริยาท่าทางของคนที่สื่อออกมาได้ลึกซึ้งแล้วก็ถูกต้องนั้นเนี่ยทำได้ยากมากครับเพราะแต่ละท่าทางนะครับก็ต่างแสดงออกคนละทิศคนละทางครับแต่อย่างไรก็ตามครับหากท่าทางนั้นเนี่ยมาประกอบกันนะครับมันก็จะทำให้เข้าใจได้ครับซึ่งกริยาท่าทางแต่ละท่าทางเนี่ยก็เปรียบเหมือนคำในภาษานะครับถ้าอยากจะเข้าใจภาษานั้นเนี่ยก็ต้องนำมาผูกกันเป็นกลุ่มคำครับหรือว่าประโยคเพื่อใช้ความคิดแล้วก็ความหมายที่ฝืนออกมาทั้งหมดครับตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งนะครับที่แสดงถึงการไม่เข้ากันเนี่ยก็คือการหัวเราะแบบไม่เต็มเสียงครับดังนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ว่าการหัวเราะแบบไม่เต็มเสียงเนี่ยน่าแสดงถึงความไม่แน่ใจของคนคนนั้นครับหรืออาจกำลังตกอยู่ในความกลัวก็ได้นะครับเราเนี่ยสามารถเข้าใจกิริยาท่าทางที่แสดงออกมาแล้วก็ตีความหมายได้จากท่าทางต่างๆนะครับที่สอดคล้องกันเนี่ยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่1หรือ2ท่าทางเท่านั้นนะครับแต่ต้องรวมกันเป็นกลุ่มท่าทางครับเพื่อแสดงถึงอารมณ์หรือความรู้สึกนั้นๆครับการเข้าใจท่าทางที่สอดคล้องกันเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจลักษณะท่าทางของคุณแล้วก็ตีความหมายได้ตรงความหมายครับคนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนเรื่องนี้นะครับมักจะโดนตีความหมายโดยไม่คำนึงถึงความสอดคล้องกันของกริยาท่าทางเลยนะครับและจากประสบการณ์ของผมนั้นเนี่ยการไม่เข้าใจความหมายของกริยาท่าทางที่แท้จริงนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากนะครับ คุณอาจจะพบว่าการใช้ท่าทางเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดนะครับดังนั้นเนี่ยท่าทางที่สอดคล้องกันเนี่ยไม่เพียงจะบอกเราว่าท่าทางเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ากันได้เท่านั้นครับแต่ยังบอกถึงความหมายที่ตรงกันของท่าทางแล้วก็คำพูดของคนคนนั้นที่สื่อออกมาด้วยครับต่อมานะครับคือประโยชน์ที่ได้จากการเข้าใจความหมายที่แท้จริงของกริยาท่าทางของเรานะครับซึ่งคนเรานั้นนะครับสามารถสื่อสารข้อมูลต่างๆออกไปตามระดับความเข้าใจที่ต่างกันครับซึ่งการสื่อสารนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่การพูดและการเขียนแต่ยังรวมถึงการแสดงกิริยาท่าทางด้วยนะครับเมื่อคุณกำลังสื่อสารกับคนคนหนึ่งนะครับคุณอาจจะใช้การพูดหรือการเขียนเนี่ยแต่บางครั้งนะครับคุณก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดความคิดออกมาได้ครับซึ่งปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากคำพูดวิธีพูดหรือความคิดของคุณหรอกนะครับแต่การสื่อสารของคุณนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ระดับการฟังของอีกฝ่ายว่าจะเข้าใจหรือมีส่วนร่วมในการแสดงออกด้วยกิริยาท่าทางที่คุณจะสื่อออกมาไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งการตีความหมายของกริยาท่าทางที่แสดงออกมานั้นเนี่ยก็เหมือนกับการตีความหมายของคำพูดครับซึ่งการตอบสนองนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้การสื่อสารนั้นสมบูรณ์ครับและท่าทางเนี่ยก็จะเป็นการตอบสนองที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ว่าที่เขาพูดออกไปนั้นเนี่ยเป็นไปในด้านบวกหรือลบครับก็ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของผู้ฟังครับการตอบสนองด้วยท่าทางครับจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณต้องเปลี่ยนแนวการพูดครับหรือทำอะไรบางอย่างที่ต่างไปจากเดิมนะครับเพื่อจะได้เข้าสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนะครับเพราะถ้าคุณไม่เข้าใจท่าทางนั้นเนี่ยคุณก็จะล้มเหลวในการสื่อสารครับซึ่งทำให้คุณเนี่ยอาจขาดความเชื่อมั่นได้นะครับซึ่งผู้เขียนนะครับได้เล่าให้ฟังนะครับว่ามีทนายคนหนึ่งนะครับซึ่งเคยเข้าร่วมสัมมนากับผู้เขียนเนี่ยเขาได้ส่งจดหมายมาหาผู้เขียนว่าเขาได้ประโยชน์จากการได้เรียนรู้ถึงการสื่อสารด้วยกิริยาท่าทางนะครับซึ่งเขาเนี่ยเล่าว่าลูกความคนหนึ่งนะครับมาหาเขาแล้วก็นั่งอยู่ในท่ากอดอกครับซึ่งถือเป็นการป้องกันตัวครับเมื่อทนายสังเกตเห็นท่าทางเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็เลยให้ลูกความนั้นเนี่ยระบายสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่จุดประสงค์ที่แท้จริงออกมาครับซึ่งเท่ากับเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีครับและเป็นการเปิดใจยอมรับเขาครับซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของผลการที่คุณเนี่ยสามารถอ่านท่าทางของอีกฝ่ายได้นะครับและถ้าคุณต้องการเข้าใจกิริยาท่าทางของตัวเองและต้องการให้คนอื่นเนี่ยรู้ถึงความหมายของกริยาท่าทางของคุณนะครับผู้เขียนเนี่ยเขาได้ให้คำแนะนำไว้นะครับว่าให้คุณเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยวันละ10นาทีนะครับในการอ่านท่าทางของคนอื่นอย่างจริงจังด้วยนะครับในสถานที่ที่มีผู้คนอยู่รวมกันมากๆเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งที่ดีสำหรับการฝึกฝนในการอ่านคนครับคุณอาจจะเห็นผู้คนแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับหรือรายการต่างๆในโทรทัศน์เองเนี่ยก็เสนอการสื่อสารแบบผ่านการใช้กริยาท่าทางให้คุณเห็นมากมายครับโดยให้คุณเนี่ยลองพยายามทำความเข้าใจโดยดูแต่ภาพครับแต่พอผ่านไป5นาทีเนี่ยก็เปิดเสียงตรวจสอบกับการอ่านของคุณดูว่ามันเข้ากับกริยาท่าทางที่แท้จริงหรือไม่นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมนึกถึงความสอดคล้องของกริยาท่าทางแล้วก็ กลุ่มกิริยาท่าทางที่คุณเห็นนั้นด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้คุณนะครับได้รับรู้วิธีการอ่านคนได้อย่างถูกต้องนะครับและเข้าใจในความคิดของคนคนนั้นได้อย่างลึกซึ้งนะครับและต่อไปนะครับคุณจะได้เรียนรู้ถึงการอ่านคนจากสีหน้าท่าทางการเดินแล้วก็การจับมือทักทายของอีกฝ่ายกันนะครับซึ่งมีหลายครั้งนะครับที่การตีความหมายของท่าทางเนี่ยแตกต่างกันไปตามคนที่ตีความซึ่งการอ่านท่าทางต่างๆเนี่ยที่แสดงออกมานั้นนะครับคุณอย่าหมกมุ่นอยู่กับท่าทางเพียงท่าเดียวครับและอย่าด่วนตัดสินใจทั้งที่ยังไม่รู้นะครับถึงกลุ่มท่าทางสู่การแสดงออกมาก่อนหน้านะครับรวมทั้งท่าทางอื่นๆที่ตามมาด้วยครับซึ่งการแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยเป็นกริยาที่อ่านความหมายได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะเวลาที่คุณสนทนากับใครเนี่ยสายตาจะจับอยู่ใบหน้าของอีกฝ่ายมากกว่าส่วนอื่นนะครับและถ้าหากอีกฝ่ายไม่ยอมมองคุณขณะพูดหรือฟังเนี่ยนั่นแสดงว่าพวกเขาเนี่ยกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ครับและผู้เขียนยังบอกอีกว่าผู้คนจะสื่อสารผ่านทางตาครับในขณะที่ฟังมากกว่าพูดครับซึ่งเมื่อพวกเขาถูกถามในสิ่งที่พวกเขาไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกผิดเนี่ยพวกเขาจะแสดงสายตาไม่ชอบใจออกมานะครับโดยที่ม่านตาของเขาเนี่ยจะขยายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับย่อมมีข้อยกเว้นนะครับนั่นก็คือการสื่อสารทางตานั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลแล้วก็วัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้วยครับคนที่หลบตาเนี่ยก็อาจจะเกิดความรู้สึกเขินอายได้นะครับทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนดีซื่อสัตย์ครับและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเขาไม่ยอมมองหน้าคนอื่นเนี่ยอีกฝ่ายกำลังจะคิดว่าเขากำลังเนี่ยทำตัวน่าสงสัยและหลบเลี่ยงความจริงอยู่ก็ได้นะครับเพราะการมองตาคนอื่นนั้นเนี่ยการแสดงออกโดยใช้การสบตาที่แสดงถึงความสนใจครับและสำหรับการชำเลืองตามองทางด้านข้างนั้นครับทั้งชาวสเปนแล้วก็ชาวอังกฤษเนี่ยจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นการมองแบบขโมยคนพวกนี้นะครับเป็นพวกทำตัวลึกลับนะครับและอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่คุณสามารถอ่านใจคนได้เนี่ยนั่นก็คือจากท่าทางการเดินครับคนเรานั้นนะครับต่างก็มีท่าทางการเดินที่แตกต่างกันครับซึ่งจะทำให้เป็นที่จดจำของคนอื่นได้ง่ายครับซึ่งบุคลิกลักษณะนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของร่างกายครับแต่ถ้าก้าวเดินนะครับความยาวของฝีเท้าแล้วก็การวางเท้านั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ตัวอย่างการเดินนะครับอย่างเช่นโดยทั่วไปเนี่ยผู้ใหญ่ที่เดินเร็วแล้วก็แกว่งแขนไปมาอย่างอิสระเนี่ยมักจะเป็นคนที่ต้องการจะไปถึงจุดหมายหรือว่าสิ่งที่หวังเอาไว้ครับส่วนคนที่เดินเอามือล้วงกระเป๋าแม้ยามอากาศที่อบอุ่นไม่หนาวเนี่ยจะดูเป็นคนลึกลับครับซึ่งเมื่อใดก็ตามนะครับที่คนเราเนี่ยรู้สึกสลดหดหูใจเนี่ยก็มักจะเดินเอามือล้วงกระเป๋าครับและไม่ค่อยเงยหน้าขึ้นมองครับนอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถอ่านใจคนได้จากการจับมือทักทายครับกล่าวก็คือการจับมือทักทายดัดแปลงจากท่าทางที่ยกมือทั้งสองข้างขึ้นครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าในมือของคุณเนี่ยไม่มีอาวุธครับมาตั้งแต่ครั้งสมัยดึกดำบรรพ์นะครับต่อมาในสมัยจักรวรรดิโรมันเนี่ยก็มีการแสดงความเคารพกันครับโดยใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยวางบนหน้าอกส่วนผู้ชายนะครับจะทักทายกันด้วยการจับต้นแขนกันและกันครับแทนการจับมือส่วนการจับมือในสมัยนี้นะครับเป็นการแสดงถึงการต้อนรับครับมือที่ประสานกันเนี่ยแสดงถึงความเปิดเผยครับและการสัมผัสก็แสดงถึงความเป็นมิตรกันครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเพณีการจับมือในแต่ละประเทศนั้นเนี่ยย่อมแตกต่างกันออกไป นะครับอย่างเช่นชาวฝรั่งเศสเนี่ยจะจับมือกันในตอนเช้าครับส่วนชาวแอฟริกันบางชาติเนี่ยดีดนิ้วกันหลังจับมือครับเป็นการแสดงถึงเสรีภาพครับแต่มีบางประเทศนะครับที่คิดว่าการจับมือเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยคุณควรจะศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆครับก่อนจะคิดไปเองว่าการจับมือนั้นเนี่ยเป็นการสื่อความหมายอะไรครับต่อมานะครับก็คือการเรียนรู้ถึงกิริยาท่าทางที่แสดงถึงความเปิดเผยครับการป้องกันตนเองแล้วก็การแสดงว่าเขากำลังคิดประเมินสถานการณ์อยู่เนี่ยคือกำลังคิดระแวงสงสัยครับซึ่งคนเรานะครับจะสื่อความรู้สึกในใจออกมาอย่างเปิดเผยผ่านกิริยาท่าทางครับถ้าคำพูดตรงกับอารมณ์ท่าทางที่แสดงออกไปนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มแสดงว่าเขาเนี่ยอาจจะพูดความจริงครับแต่ถ้าหากมีกิริยาท่าทางที่ขัดแย้งกันนะครับก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและทิศทางของอารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามครับโดยท่าทางที่แสดงออกถึงการเปิดเผยนั้นเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบมือทั้งสองข้างครับซึ่งเป็นท่าทางที่แสดงถึงความเปิดเผยจริงใจครับส่วนท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังปกป้องตัวเองนะครับตัวอย่างนะครับเช่นท่าทางกอดอกครับซึ่งเราเนี่ยจะพบเห็นท่าทางกอดอกเนี่ยได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับโดยที่คุณดาวรินบอกว่าท่าทางนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงถึงการปกป้องตนเองครับที่รู้จักกันดีทั่วโลกครับและนอกจากนี้นะครับท่าทางนี้นะครับยังบ่งบอกถึงความมีอำนาจเหนือผู้อื่นครับหรือถ้านิ้วมือกำต้นแขนแน่นจนซีดเนี่ยก็พอที่จะเป็นตัวอย่างของการป้องกันตนเองในเชิงความกลัวหรือว่าความวิตกกังวลครับเหมือนผู้โดยสารเครื่องบินครับที่จับที่เท้าแขนเก้าอี้ไว้ระหว่างเครื่องบินกำลังขึ้นนะครับมือของเขาเนี่ยจะเกร็งมากครับเพราะความวิตกกังวลครับและสำหรับท่านั่งไขว่ห้างไขว้ขานะครับถ้าคุณเดินเล่นตามถนนในยุโรปเนี่ยคุณก็จะพบชาวอเมริกันนั่งไขว้ขาในร้านกาแฟริมทางครับซึ่งผู้ชายอเมริกันเนี่ยจะนั่งไขว้ขาเป็นเลข4ขาครับซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของชาวอเมริกันนะครับแม้แต่ผู้หญิงเองเนี่ยเวลาใส่กางเกงเนี่ยก็จะนั่งไขว้ขาในท่านี้ครับซึ่งผู้เขียนนะครับเขาได้เล่าว่ามีผู้สัมมนาคนหนึ่งครับภรรยาของเขาเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตในยุโรปครับเธอมักจะไม่ชอบที่เห็นเขานั่งไขว้ขาเป็นรูปเลข4ครับเธอถามว่าทำไมคุณถึงไม่นั่งแบบสุภาพบุรุษที่เขานั่งกันครับเขาก็ย้อนไปว่าผมก็ทำอยู่นี่ไงจนกระทั่งวันหนึ่งครับเมื่อเขาได้เข้าร่วมสัมมนาครับถึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่ภรรยาเขาพูดเนี่ยหมายถึงทำไมคุณถึงไม่นั่งแบบสุภาพบุรุษชาวยุโรปเขานั่งกันครับส่วนท่าทางเอียงศีรษะนะครับคุณชาดาวินเนี่ยได้บันทึกไว้นะครับว่าทั้งคนและสัตว์เนี่ยจะเอียงศีรษะครับเมื่อได้ยินเสียงที่น่าสนใจซึ่งความหมายของท่านี้นะครับจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้ฟังด้วยท่าที่เป็นมิตรมากขึ้นครับและสามารถวัดได้ว่าผู้ฟังเนี่ยนะครับเข้าใจสิ่งที่เขาพูดมากน้อยเพียงใดครับสิ่งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับนักพูดที่เตรียมเนื้อหามาพูดมากๆในเวลาที่จำกัดนะครับต่อมานะครับก็คือท่าทางกับแว่นตาครับคือท่าทางประเมินสถานการณ์แบบหนึ่งนะครับก็คือการมองลอดแว่นคนที่ถูกมองนั้นนะครับจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยถูกสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้าครับและถือเป็นการดูถูกครับหรือท่าทางที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คือการถอดแว่นตาช้าๆครับและค่อยๆบรรจงเช็ดเลนทั้งที่ไม่จำเป็นครับบางคนเนี่ยแสดงท่าทีนี้เสี 4-5 ครั้งใน 1 ชั่วโมงนะครับการทำเช่นนี้เนี่ยก็เพื่อต้องขอเวลาคิดก่อนครับที่จะโต้แย้งหรือว่าถามเพื่อความกระจ่างครับหรือตั้งคำถามก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือท่าทางที่ขอเวลาคิดอีกแบบเนี่ยก็คือการถอดแว่นแล้วใช้ปากคาบขาแว่นไว้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยพูดไม่ถนัดครับเพราะมีขาแว่นอยู่ในปากครับดังนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือการฟังหรือหลีกเลี่ยงการพูดที่ยังคิดไม่ออกครับหรือกลุ่มท่าทางอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแว่นตานะครับก็คือการถอดแว่นอย่างรวดเร็วแล้วก็โยนลงบนโต๊ะครับท่าทางนี้นะครับเป็นการระเบิดอารมณ์ออกมานะครับคุณเคยเห็นคนที่คิดอะไรไม่ออกแล้วเดินวนไปวนมาไหมครับชาวอเมริกันนะครับคิดว่าการเดินไปคิดไปนั้นเนี่ยจะทำให้สมองของคุณเนี่ยปลอดโปร่งครับถ้าคุณเจอคนแบบนี้นะครับคุณไม่ควรเข้าไปคุยกับคนที่อยู่ในอาการนี้ครับเพราะคุณเนี่ยจะทำให้ความคิดของเขาเนี่ยสะดุดครับและรบกวนสมาธิในการตัดสินใจของเขาได้ครับซึ่งหากคุณเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จนะครับคุณควรรู้ถึงความสำคัญของการปล่อยลูกค้าครับให้เป้าหมายเนี่ยอยู่เงียบๆคนเดียวครับขณะที่เขาเดินไปเดินมาเนี่ยและตัดสินใจว่าตกลงจะซื้อหรือไม่ครับนอกจากนี้นะครับถ้าบีบสันจมูกเนี่ยคนที่ทำท่านี้นะครับจะหลับตาไปด้วยครับซึ่งเขาเนี่ยกำลังแสดงถึงการใช้ความคิดอย่างหนักครับและกังวลกับการตัดสินใจ ซึ่งผู้เขียนนะครับเขาได้บอกไว้นะครับว่าเคยมีทนายคนหนึ่งนะครับซึ่งเคยเข้าร่วมสัมมนากับเขาเนี่ยบอกเขาว่าเขารู้จักผู้พิพากษาท่านหนึ่งครับที่มาแสดงท่าทางนี้ครับขณะพิจารณาคดี ถ้าผู้พิพากษาเชื่อว่าจำเลยผิดจริงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถอดแว่นตาครับแต่ถ้าเขามั่นใจว่าจำเลยเนี่ยบริสุทธิ์เขาจะจับสันจมูกครับและบางครั้งเนี่ยก็หลับตาหลายวินาทีครับซึ่งแสดงว่าในใจของเขานั้นเนี่ยกำลังเกิดการต่อสู้ระหว่างความรู้สึกแล้วก็การสันนิษฐานความผิดของจำเลยนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูว่าท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังระแวงสงสัยหรือว่าซ่อนเร้นอะไรในใจนะครับกล่าวก็คือบุคคลที่มีท่าทางนิ่งๆเงียบๆไม่พูดไม่จาครับซึ่งต่างจากคนอื่นๆและทุกครั้งนะครับที่เราพูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็จะเอามือไปปิดปากขณะพูดครับหรือไม่ก่อนจะพูดนะครับเพราะไม่ต้องการให้เขาเนี่ยอึดอัดมากกว่านี้ครับหรือในกรณีของการที่มีการหันเท้าหรือว่าตัวไปยังทางออกเนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นคนที่นั่งอยู่ขยับตัวแล้วก็หันเท้าไปยังทางออกหรือประตูนะครับอาการเช่นนี้นะครับแสดงให้เห็นชัดว่าคนคนนั้นเนี่ยต้องการที่จะให้การประชุมการสนทนาหรืออะไรก็ตามครับที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยจบลงครับการขยับตัวของเขาเนี่ยเหมือนจะบอกว่าเขาอยากจะไปแล้วครับซึ่งคุณเนี่ยต้องเลือกเอานะครับว่าจะดึงความสนใจของคนคนนั้นเนี่ยกลับมาหรือปล่อยเขาไปครับหรือบางครั้งนะครับคุณอาจจะเคยเห็นคนที่เตะหรือเกาจมูกครับเขาอาจจะคันแต่มันจะแตกต่างกับการแสดงออกมาเป็นท่าทางของคนที่คันนั้นนะครับจะถูหรือเกาอย่างเห็นได้ชัดกว่าคนที่ตกอยู่ในความสงสัยครับต่อมานะครับเราจะมาดูว่าท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนเอาจริงเอาจังหรือเตรียมความพร้อมเสมอ คนบางคนนะครับมองคนที่เตรียมความพร้อมเสมอว่าเป็นคนอวดดีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เตรียมความพร้อมเสมอนั้นนะครับเป็นคนที่ต้องการไปให้ถึงจุดหมายครับซึ่งเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะทำในสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จครับโดยคุณอาจจะเห็นคนประเภทนี้นะครับมือเท้าสะโพกท่านี้นะครับเป็นท่าที่เราเห็นได้ชัดครับโดยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะยืนท่านี้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายอมตายเพื่อความสำเร็จครับ ส่วนท่ายืนหรือว่าการนั่งเอามือเท้าโต๊ะเนี่ยท่านี้นะครับเป็นท่าที่แข็งกร้าวครับที่จะบอกว่าฟังนะผมมีอะไรจะพูดคุณลองนึกภาพลูกน้องที่แสดงท่านี้กับเจ้านายแล้วพูดว่าคุณไม่ต้องไล่ผมออกหรอกผมลาออกเองถ้าคุณไม่เข้าใจท่าทางและอารมณ์ที่ใกล้ระเบิดของคนคนนั้นนะครับก็ยิ่งจะทำให้เหตุการณ์เลวร้ายลงครับดังนั้นนะครับเมื่อใครก็ตามครับแสดงท่าทางเช่นนี้ออกมาเนี่ยเราควรจะเข้าใจและไกล่เกลี่ยเพื่อทำให้สถานการณ์ดีขึ้นครับต่อมานะครับเป็นท่าเดินเข้ามาหาและกระซิบกระซาบครับกลุ่มท่าทางนี้นะครับแสดงถึงการเตรียมความพร้อมที่แฝงไปด้วยความกล้าวร้าวครับเมื่อคนคนนั้นนะครับต้องการปิดบังความต้องการครอบงำครับหรือชี้นำคนอื่นครับและท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นนะครับแสดงท่าทีในการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองท่าทางการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองที่เราสังเกตพบอยู่บ่อยๆเนี่ยครับก็คือท่ามือที่ประสานกันแน่นแล้วก็นิ้วโป้งทั้งสองข้างเนี่ยถูไปมาครับนอกจากนี้นะครับยังมีท่าดึงเล็บตัวเองท่าบีบมือบางคนนะครับก็เคี้ยวหรืออมปากกาหรือดินสอครับหรืออีกท่านึงเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยเนี่ยก็คือเวลาที่ผู้หญิงพูดหรือได้ยินในสิ่งที่ทำให้เธอไม่สบายใจนะครับเธอเนี่ยก็จะค่อยๆใช้มือแตะลำคออย่างนุ่มนวลนะครับต่อมานะครับจะเป็นท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้ความร่วมมือครับซึ่งผู้เขียนนะครับเขาเล่าว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับมีโอกาสเข้าร่วมในการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับสินค้าสำคัญตัวหนึ่งครับด้วยเหตุที่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนสำคัญคนหนึ่งครับซึ่งปฏิกิริยาของเขานะครับมีต่อการนำเสนอครับและผู้เขียนนะครับรู้จักท่าเตรียมพร้อมที่เขาแสดงออกมาในตอนแรกว่าเขาอาจจะชอบใจสินค้าตัวนี้ครับส่วนคำถามแล้วก็ปัญหาทางเทคนิคที่เขาทำเนี่ยผู้เขียนก็ให้ผู้เชี่ยวชาญในทีมตอบครับและผลตอบรับคือเขาให้ความร่วมมือกับฝ่ายผู้เขียนจริงๆครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการใส่ใจกับท่าทางความร่วมมือของคนและใช้ประโยชน์จากการอ่านท่าทางนั้นเนี่ยจะทำให้การเจรจาต่อรองประสบความสำเร็จครับต่อมานะครับท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังผิดหวังครับก็คือท่าหายใจสั้นๆครับเป็นท่าทางที่มีเสียงแทรกเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาคนโกรธจัดนะครับมักจะสูดหายใจสั้นๆและพ่นลมหายใจออกทางจมูกอย่างแรงเช่นกันนะครับหรือถ้ากำลังเศร้าเนี่ยก็จะสูดลมหายใจลึกๆนะครับแล้วค่อยๆผ่อนออกมาครับการหายใจเนี่ยก็ถือเป็นการแสดงออกของคนที่ท้อแท้ผิดหวังนะครับและถ้ามือประสานกันแน่นเนี่ยกรณีนี้นะครับชี้ให้เห็นว่าคนเราเนี่ยอาจจะพูดออกมาโดยไม่ตรงกับใจครับแต่ท่าทางต่างหากครับที่จะบอกเราได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรครับต่อมาท่าบีบมือครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับจากท่ามือประสานกันแน่นครับเราจะเห็นท่าทางนี้นะครับเมื่อคนนั้นเนี่ยกำลังเดือดร้อนหรือว่าเครียดเหมือนอยู่กับบนเก้าอี้ไฟฟ้าครับคนที่ประสานมือแน่นเนี่ยนั่นแสดงว่ากำลังเครียดแล้วก็ยากที่เราจะเข้าไปพูดคุยด้วยครับเราจึงควรจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายวิธีหนึ่งนะครับที่เราใช้แก้อย่างได้ผลเนี่ยก็คือการโน้มตัวเข้าไปหาในขณะที่พูดกับเขาครับ ต่อมานะครับท่ากำหมัดครับเพียงแค่คนคนหนึ่งนะครับกำมือแน่นในท่ากำหมัดเนี่ยก็อาจจะมีอิทธิพลเหนือการตอบสนองของคนอีกคนหนึ่งได้ครับโดยคนที่ตั้งใจกำหมัดนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะใช้เน้นคำพูดของตนเองครับบางคนเนี่ยก็แสดงท่ากำหมัดเนี่ยให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับแต่บางคนเนี่ยก็พยายามจะซ่อนไว้ครับอาจซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อครับไว้ใต้แขนขนาดกอดอกหรือว่าไขว้ไว้ด้านหลังครับต่อมาท่าชี้นิ้วนะครับปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาชี้นิ้วใส่นะครับเพราะเรายิ่งไม่ชอบมากขึ้นครับเนื่องจากคนที่ลังเลไม่แน่ใจเนี่ยจะไม่ยอมให้ความร่วมมือกับใครทันทีนะครับไม่เหมือนคนที่ดูผ่อนคลายไม่เคร่งเครียดครับเราจึงไม่ควรชี้นิ้วใส่ใครครับไม่เช่นนั้นนะครับเขาก็จะรู้สึกต่อต้านหรือว่าไม่สนใจเราครับต่อมาครับท่ามือจับต้นคอครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการแสดงท่าป้องกันตนเองจากความพ่ายแพ้แต่แทนที่จะแสดงออกไปกลับซ่อนเอาไว้ที่หลังคอครับท่าเตะพื้นหรือวัตถุครับคุณอาจจะเคยคิดเตะประตูบ้านเพราะอยากระบายอารมณ์ด้วยการเตะพื้นนะครับอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการระบายอารมณ์ครับโดยการแสดงออกทางท่าทางครับแต่ก็มีท่าทางอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้แสดงถึงการระบายอารมณ์ครับก็คือเตะแบบเบาๆครับซึ่งบางคนเนี่ยใช้ขณะกำลังใช้ความคิดหรือว่าอาจจะเรียกว่าการเตะเรื่อยเปื่อยครับท่าเชิดจมูกครับเป็นท่าที่รู้กันดีนะครับว่าแสดงถึงอาการไม่ชอบหรือว่าปฏิเสธครับแม้แต่เด็กทารกเนี่ยก็ยังใช้ท่าทางนี้ตามสัญชาตญาณนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ไม่ชอบแล้วก็และหันหน้าหนีทันทีครับที่ได้กินต่อมานะครับเราจะมาเปรียบเทียบกลุ่มท่าทางที่แสดงถึงความผิดหวังกับท่าทางที่แสดงถึงความกระวนกระวายใจนะครับซึ่งเราต้องพยายามแยกแยะความแตกต่างที่แทบจะมองไม่เห็นระหว่างท่าทางทั้งสองกลุ่มนี้ให้ออกนะครับและท่าทางที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังแสดงความเชื่อมั่นในตนเองนะครับความเชื่อมั่นเนี่ยนำไปสู่การควบคุมตนเองครับซึ่งมีทั้งสองสิ่งนี้ครับสามารถเปลี่ยนแปลงไปมาได้ครับและการควบคุมตนเองเนี่ยก็อาจจะถดถอยลงกลายเป็นความกระวนกระวายครับและความหมดหวังได้ง่ายๆครับคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยจะพูดโดยไม่เอามือแตะสัมผัสกับใบหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าปิดปากหรือว่าเกาศีรษะและแกะจมูกครับดังนั้นเนี่ยการอ่านท่าทางที่แสดงถึงความเชื่อมั่นนั้นนะครับควรจับตาครับท่าทางที่แสดงความสงสัยหรือการปฏิเสธอื่นๆเนี่ยที่ขัดแย้งกับความรู้สึกที่เป็นอยู่นะครับโดยท่าทางที่ประกอบเป็นการแสดงความเชื่อมั่นเนี่ยมีดังนี้นะครับก็คือการนำนิ้วมือมาแตะกันเป็นรูปภูเขาครับเรายอมรับนะครับว่าท่าทางนี้เนี่ยเป็นการบอกถึงความมั่นใจครับและบางครั้งเนี่ยก็แสดงถึงความเชื่อมั่นหยิ่งยโสครับและถือตัวว่าเก่งครับหรือการภูมิใจเราจะรู้สึกได้ทันทีนะครับว่าคนที่แสดงท่านี้เนี่ยเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนเองพูดครับท่านี้เนี่ยอาจจะแสดงออกมาได้ทั้งแบบเปิดเผยหรือว่าทำแบบลับๆนะครับจากผลงานวิจัยเนี่ยพบว่าผู้บริหารที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับก็จะยกมือสูงมากขณะที่ทำท่านี้ครับบางครั้งเนี่ยก็สูงเท่าระดับสายตาครับและมองคุณผ่านมือที่ยกขึ้นนั้นครับและเมื่อคนเรานะครับต้องการข่มขู่ผู้อื่นเนี่ยคุณก็แค่ทำตัวให้อยู่เหนือเขาครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่นั่งที่อยู่สูงกว่าขณะที่นั่งอยู่ด้วยกันครับหรือปล่อยให้เขาเนี่ยนั่งลงแต่คุณยืนครับและคนคนนั้นเนี่ยจะไม่เข้าใจในการแสดงออกทางท่าทางครับเขาจะรู้สึกได้ทันทีว่าคุณกำลังพูดข่มเขาอยู่ครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่าเอนหลังโดยใช้มือรองศีรษะครับการนั่งท่านี้นะครับเป็นลักษณะเฉพาะของชาวอเมริกันครับและส่วนมากเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่มาจากตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะฮะคนที่นั่งท่านี้เนี่ยต้องการสื่อสารให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงครับคุณรู้สึกคุ้นเคยกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งๆที่พูดถามก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีอะไรผิดปกติก็ยังพยายามจะหาคำตอบซึ่งนั่นเนี่ยจะยิ่งทำให้บาดหมางกันเปล่าๆนะครับบางครั้งนะครับคนที่เครียดอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าคำถามนั้นเนี่ยกดดันเขาครับจึงเดินออกไปหรือถ้ายังอยู่ก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นครับดังนั้นเนี่ยคนเราต้องใช้ความอดทนกับคนที่แสดงถึงความวิตกกังวลแล้วก็กระวนกระวายนะครับอย่าเพิ่งไปเซ้าซี้หรือกดดันมากครับเพราะเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะเล่าสิ่งที่เราอยากรู้ออกมาครับและท่าทางต่อไปนี้นะครับเป็นท่าทางที่ประกอบกันเป็นกลุ่มท่าทางครับซึ่งเป็นอาการของคนที่กระวนกระวายและกังวลใจครับการกระแอมนะครับคนที่เคยพูดต่อหน้ากลุ่มคนเนี่ยอาจจำได้ว่ากว่าจะพูดคำแรกออกมาได้นั้นเนี่ยมันจะมีอะไรติดคอหรือเสมหะที่เกิดขึ้นในลำคอขณะนั้นครับซึ่งเกิดจากความกังวลใจหรือว่าความกลัวครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจึงต้องกำจัดมันออกด้วยการกระแอมครับสำหรับการกระแอมเนี่ยนะฮะก็คือการไอเบาๆเนี่ยแหละฮะการผิวปากครับจากการวิจัยนะครับบ่งบอกว่าการผิวปากเนี่ยแสดงถึงความรู้สึกได้หลากหลายที่น่าสนใจนะครับก็คือคนที่ทำเสียงนี้ครับเพราะตกใจหรือว่าหวาดกลัวและพยายามที่จะรวบรวมความกล้าหรือความมั่นใจครับต่อมานั่งกระสับกระส่ายครับผมแน่ใจนะครับว่าคงไม่มีผู้ฟังคนไหนครับที่สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยและไม่เคยถูกครูดุขณะนั่งเรียนนะครับว่าเธอนั่งเฉยๆไม่เป็นหรือไงซึ่งคำตอบนะครับอาจจะเป็นว่าได้ครับถ้าครูพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและภาวะตึงเครียดเนี่ยก็เช่นกันนะครับคนนะครับจะนั่งกระสับกระส่ายไปจนกว่าจะพ้นภาวะนั้นครับจนกว่าจะสบายใจขึ้นครับต่อมานะครับเป็นท่ามือปิดปากขณะพูดครับคุณชาวดาวินนะครับได้เขียนว่าท่าทางหนึ่งนะครับที่แสดงถึงความประหลาดใจเนี่ยก็คือการนำมือมาปิดปากครับบางครั้งเนี่ยก็พบได้ในกรณีที่คนเสียใจหรือว่าตกใจสิ่งที่พูดออกไปครับซึ่งดูเหมือนอยากจะหยุดคำพูดที่พรั่งพรูออกมาครับทั้งๆที่คำพูดนั้นเนี่ยก็ได้ออกจากปากเราไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการพูดออกมาทางมุมปากครับท่านี้เนี่ยใช้กันมากในยุค 1930 นะครับซึ่งเป็นบุคลิกของนักโทษครับหรือคนที่เคยต้องโทษมาก่อนนะครับเพราะพวกนักโทษเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกันครับก็เลยต้องแอบคุยกันโดยใช้วิธีนี้นะครับทำให้ติดนิสัยนี้ครับแม้จะออกจากคุกแล้วเนี่ยก็ตามนะครับคนที่จงใจปิดปากคำสนทนาของตนนั้นเนี่ยมักจะใช้อุ้งมือปิดปากเวลาพูดครับและจะอยู่ห่างจากผู้ฟังประมาณ 6-12 นิ้วนะครับ หรือบางทีนะครับก็นั่งเอาศอกช้อนโต๊ะครับทำแขนเป็นรูปพีระมิดและกุมมือบังปากเอาไว้ครับเขาแสดงท่าทางนี้ออกมาทั้งในขณะที่พูดแล้วก็ขณะฟังครับแต่มีข้อยกเว้นนะครับว่าบางคนเนี่ยแสดงท่านี้เพื่อหลอกล่อจนกว่าจะถึงเวลาที่จะพูดเปิดอกครับซึ่งการยกมือขึ้นขึ้นลงลงนั้นเนี่ยก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เจรจาต่อรองกลับไปมาครับและการเจรจาต่อรองเนี่ยก็อาจจบด้วยความล้มเหลวก็ได้นะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงวิธีอ่านคนจากสถานการณ์ที่อยู่ในศาลนะครับทุกคำพูดที่กล่าวในศาลนั้นเนี่ยจะถูกบันทึกไว้นะครับและถ้าผู้พิพากษาหรือว่าทนายความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับทำผิดพลาดก็สามารถนำบันทึกนั้นเนี่ยมาประกอบการยื่นอุทธรณ์ได้ครับซึ่งทนายความและผู้พิพากษาเนี่ยต่างรับรู้มานานแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถใช้กริยาท่าทางประเภทต่างๆเพื่อแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาได้ครับและจะไม่ถูกบันทึกเอาไว้ครับซึ่งผู้พิพากษานะครับจะให้คำแนะนำแก่คณะลูกขุนด้วยวิธีที่แตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับความคิดของเขาว่าจำเลยผิดจริงหรือว่าถูกกล่าวหาครับเขาอาจจะยืนเพื่อแสดงความกรุณาครับเมื่อเขาพูดถึงช่วงที่คิดว่าจำเลยไม่ผิดเนี่ยแต่ถ้าจำเลยผิดจริงเนี่ยผู้พิพากษานะครับก็จะลุกขึ้นยืนครับเพื่อเน้นข้อกล่าวหาครับแต่ไม่ว่าผู้พิพากษาเนี่ยจะยืนหรือนั่งก็ตามนะครับท่าทางนี้เนี่ยจะไม่ถูกเสมียนศาลจดบันทึกไว้ครับซึ่งทนายความหลายๆคนนะครับที่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยมักจะใช้ความเข้าใจเรื่องการสื่อสารด้วยกิริยาท่าทางครับมาประเมินความรู้สึกของผู้ร่วมงานนะครับและตอนนี้ครับถึงคราวของคุณแล้วนะครับคุณจะได้ใช้ความสัมพันธ์แบบต่างๆเป็นการทดลองในชีวิตจริงของคุณเองนะครับและผมหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้วิธีการอ่านคนให้ทะลุไปถึงสิ่งที่เขาคิดในใจครับวิธีสังเกตกิริยาท่าทางและข้อมูลจากผมเนี่ยนำไปใช้ในการทดลองของคุณได้ครับและผมหวังว่านะครับคุณจะมองดูท่าทางต่างๆของคุณด้วยมุมมองที่กว้างไกลขึ้นครับและจงอย่ามองอะไรเพียงแค่ด้านเดียวครับเหมือนกับคนที่มองว่าคันโยกยาวของเครื่องสูบน้ำนั้นเนี่ยมีไว้เพียงเพื่อผ่อนแรงครับแต่ที่จริงแล้วนะครับคันโยกยาวๆนั้นนะครับยังถือเป็นโอกาสให้คนสองคนครับได้ทำงานร่วมกันอีกด้วยครับ